สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya ฮะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะฮะเป็นกำลังใจกันวันนี้ วันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งครับที่ผมหาใครที่กำลังหารถ วีออสอยู่นะฮะ ราคาประมาณ แสนกว่าบาทนะครับแสนต้นๆนะฮะแสนนิดๆนะฮะใครที่มีทุนน้อยๆนะฮะตัวนี้เลยนะครับตอบโจทย์คุณได้นะครับ นี่ผมมามาดูคันนี้ครับนี่ ตัวนี้เป็นปีศูนย์หกนะครับ ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นะฮะตัวนี้เป็นปีศูนย์สามนะครับ สีบอลทองสวยนะครับมีล้อมงล้อแม็กสวยนะฮะสวยแต่อาจจะมีเก็บช่วงล่างนิดหน่อยนะครับ อ่าเก็บช่วงล่างหน่อยฮะตัวนี้อ่ามาดูตัวนี้ฮะตัวนี้คือเป็นตัวที่ออปชั่นนะฮะมีชุดแต่งสเกิร์ตนะฮะสวยฮะดูรอบๆคันกันเห็นไหม สวยกิ๊บเลยมีชุดแต่งมีสเกิร์ตตัวนี้เลยฮะเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะ พอดี <coughs> ผมมาดูรถให้กับ ลูกค้านะฮะว่า สภาพเนี่ยมันโอเคไหมมันเอาไปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ อ่ามาดูห้องเครื่องกันฮะว่ารถคันนี้เดิมไหมตัวนี้เป็นตัวปีศูนย์หกนะ อ่า ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด นะฮะ พอ ศูนย์หกจุดศูนย์เจ็ด เนี่ย อีกปีหนึ่งนะฮะถ้าเป็นศูนย์เจ็ดมันมันมันเปลี่ยนโฉมแล้วนะมันจะเป็นอีกโฉมหนึ่ง อ่ะมาดูตัวนี้ฮะ อ่า อ่ารถตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ รถเดิมสวยนะซุ้มนะฮะเห็นไหมครับซุ้มซุ้มเดิมนะเห็นไหมครับ แก้มเดิมนะเห็นไหมครับนี่ คานก็เดิมนะฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่ นี่ดูฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับด้วยเนี่ยเห็นไหมครับฝากระโปรงเดิมนะฮะ เอามาดูฝั่งนี้ฮะมาดูฝั่งฝา ซุ้มเดิมนะเห็นครับ ซุ้มเดิมสวยแก้มแก้มเดิมสวยนะฮะอ่า มันจะมีมุมตรงนี้นิดนึงครับนิดเดียวเคยเก็บสีมานะฮะ อ่าแล้วฝากระโปรงมันมีตรงนี้นิดนึง อ่าเคยสะกิดมานิดนึงนะฮะแต่เดิมนะเดิมนะฝากระโปรงเดิมนะฮะ อ่ามาดูฝั่งนี้เลยครับ อ่ายางครับยางมาดูยางนะครับ ยางสภาพเนี่ยครับพร้อมใช้เลยนะฮะมีล้อแม็กเลยนะ อ่าเป็นแม็กนะครับตัวนี้เป็นตัว E มาดูนี้เลยครับ อ่ามาดูฝั่งนี้นะฮะ นี่ อ่านะฮะเห็นไหมครับเห็นเห็นเม็ดอาร์ตไหมครับสวยไหม เดิมนะ อ่าเดิมสวยเลยนะครับ โหถ้าเกิดใครที่แบบ กำลังหาอยู่นะฮะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เหมือนกัน สวยกิฟเลยนะครับรถพร้อมใช้นะฮะ เป็นรถน้องๆผมเองนะฮะอ่ะ มาดูฝั่งนี้ฮะมาดูประตูฝั่งนี้ อ่ะ ประตูฝั่งนี้ก็เดิมนะครับ อ่ะอาจจะมีเก็บงานมาแล้วบ้างเก็บงานมานิดหนึ่งแล้วฮะ อาร์ตเอิร์ธยังอยู่ครบนะ อ่า เดี๋ยวผมดึงดูให้ดูเลยนี่ฮะเห็นไหมครับ มีเม็ดอาร์ตอยู่ฮะเห็นไหมครับ เสาก็เสาก็เดิมนะเห็นไหม เสาเดิมสวยนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ อ่ะไปดูประตูนี้กัน นิดนึง นี่เดิมนะครับ จิกดูเลยครับเดิมมีสติ๊กเกอร์ยังอยู่ อ่าดูข้างหลังเลยนะครับ นี่ใครที่กำลังหารถประมาณแสนกว่าบาทอยู่นะฮะเนี่ยตัวนี้เลยครับ นี่อันนี้ก็เดิมเลยนะครับเห็นไหมฮะ น็อตไม่เคยขยับนะครับฝากระโปรงเดิมอ่า คำว่าโตโยต้าตัวนี้อยู่นะฮะ นี่ สวยไหมก้นสวยไหม อ่าสวยนะฮะ อาร์ตลังผลอยู่นะฝั่งซ้ายสวยไหม อ่ะเปิดดูเลย อ่ายางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะ หลังเดิมนะครับเห็นไหมครับ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยววางสายก่อน <laughs> แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยคุย อ่ะ เดิมสวยนะครับอ่ะมาดูฝั่งนี้เลยฮะฝั่งนี้ดูสีสันนะฮะเห็นไหมครับ ฝั่งนี้สีสันเต็มนะ คือแบบว่าไม่ต้องเก็บงานฮะอาจจะมีริ้วรอยบ้างฮะนิดหน่อยครับ ถือว่าไม่เยอะนะ นี่เห็นไหมครับเดิมนะ เดิมสวยอะ่ะ สวยกิ๊บเลยอะ่ะ ผมเห็นตอนแรกผมก็จริงๆรถคันนี้ก็น้องๆพ่อค้านะครับก็รายงานไปนะครับ เนี่ยหลังคาเดิมนะ รายงานไปผมก็มาดูนะครับว่ารถสวยไหม ก็ยังไม่เห็นรถนะครับยังไม่เห็นรถเพิ่งไปเห็นเนี่ยฮะแต่เห็นแล้วก็ถูกใจนะฮะว่าต้องเอากลับแน่นอนครับ นี่ สวยนะเดิมนะ ประตูเดิมอ่ะ น่าจะจบแล้วฮะคันนี้นะฮะ นี่ สวยเดิมนะ อ่า อืมเดิมนะฮะ มาดูประตูฝั่งนี้ฮะ อันนี้ก็เดิมนะครับ นี่เดิม โอเคเดี๋ยวผมลองดูเครื่องดีกว่า เดี๋ยวลองดูสตาร์ทดูเครื่องนะครับ อัตราเร่งก็ถือว่าโอเคนะถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เอ่อ ห้องเครื่องนะฮะห้องเครื่อง พูดถึงนะฮะเนียบมากเลยฮะเห็นไหมครับ อ่าน้ำมันไม่มีเยิ้มนะฮะโอ้โห พูดถึงนะฮะผมบอกให้นะพูดถึงนะรถปีเก่าๆอย่างเงี้ยฮะแต่ว่า มันจะมีน็อตนะฮะจะมีสีโรงงานที่ว่ายังมีในในในตัวน็อตอยู่ ยังโอเคเลยนะยังยังพูดถึงว่าเจ้าของรถเก่าอ่ะดูแลดีมากเลยเห็นไหมครับ เนี่ยแบตเตอรี่ใช้ได้นะฮะแบตเตอรี่โอเคเลยนะครับ อ่า นี่ฮะดึงดูเลย ถ้าพูดถึงนะฮะถ้ารถแบบว่าเอ่อมีปัญหาเนี่ยฮะ พวกไอถ้าเกิดว่าเครื่องมัน เครื่องอาจจะมีถ้าเกิดว่ารถที่เคยติดแก๊สมานะเครื่องมันจะสั่นๆเคกๆนิดนึง มันจะมันจะเหมือนพวกวาล์วจะไปฮะแต่ตัวนี้นิ่งมากฮะตัวนี้นิ่งสวย อ่าภาษีอยู่ที่เจ็ดกุมภานะฮะหกสี่นะครับ เดี๋ยวไปลองดูนิดนึงดีกว่า ไปดูภายในก่อน อ่าไปดูภายในก่อนฮะ ภายในตัวนี้นะครับ อ่าเปิดดูเลย ภายในตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนัง คือจริงๆแล้วตอนแรกถ้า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 พูดถึงนะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัว standard ของเขานะฮะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าลูกค้าได้เปลี่ยนมาหมดแล้ว เปลี่ยนเบาะหนังอ่านี่นะครับนี่จุดขายของเขาฮะถ้าเป็น Vios ปีศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับ นี่ฮะ จะมีลายไม้เห็นไหมครับ ลายไม้สวยนะฮะเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้เป็นตัว E เอ่อ เอ บี เอส นะครับ อ่ากระจกก็คือปรับไฟฟ้านะครับ เนี่ยดูภายภาย ดูข้างหลังก่อน เห็นไหม ข้างหลังสวยกิ๊บเลยเห็นไหม โหนั่งสบายนะพูดถึงเบาะสะอาดมาก อ่าตัวนี้คือเป็นตัวที่เอ่อ วางแก้วนะฮะเนี่ยตัวเนี้ยพับได้ อ่าแต่ตัวล็อกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นิดนึงนะครับ เนี่ยตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัววางแก้วนะ เห็นไหมครับ เนี่ย แต่ว่าคือก็ก็โอเคฮะมันก็โอเคแต่ว่าถ้าพูดถึงมันก็ไม่ค่อยอ่านี่เท่าไหร่ อ่ามันจะบิดหลุดได้ครับ อ่านี่เกะนะครับ ไปลองขับได้หนึ่งไหมเดี๋ยวผมลองเกียร์ให้ เดี๋ยวลอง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 ดูเกียร์ดีกว่า เดี๋ยวลองดูเกียร์ครับ อ่าเห็นไหมครับ สตาร์ทเครื่องทีเดียวติดนะฮะ รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮะ อ่าถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองระบบเกียร์ดีกว่าครับ อ่าระบบเกียร์ก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่มีกระตุกนะครับ อ่าระบบตัวดีนะฮะ ตัวดีก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่าระบบระบบแอร์เย็นนะ เดี๋ยวดูวิทยุก่อนใช้ได้ปะ เอ่อ กดตัวไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า วิทยุดังอยู่นะฮะดังอยู่นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใส่ซีดีนะฮะ อ่าวิทยุดังนะครับ เดี๋ยวไปลองขับดูนิดนึงดีกว่าไป โอเคครับผมครับเดี๋ยวมาลองรถดูฮะว่าช่วงล่างหรือแรงอัตราเร่งของรถคันนี้นะฮะก่อนอื่นอย่าลืมนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะ safe ไปก่อน ปลอดภัยไปก่อนฮะ อ่า โอเคครับผมครับเดี๋ยวผมลองดูช่วงล่างนิดนึง แรงอัตราเร่งนิดนึงนะฮะว่าโอเคไหมฮะ โอเคเลยฮะโอ้พูดถึงช่วงล่างถือว่าดีเลยนะคันนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนฮะอยู่ในหมู่บ้าน จริงๆผมมาดูรถบ้านนะครับคันนี้คือรถบ้านนะฮะ เออก็มาซื้อในเนี่ยในหมู่บ้านเลยเนี่ย เนี่ยขอลองนิดนึง ถือว่าโอเคนะครับช่วงล่างถือว่าโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลย อ่า น่าจะจบนะฮะ พอดีมาซื้อน่าจะจบนะคันนี้ผมเอากลับบ้านเลย อ่า ลดราคาแสนกว่าบาทครับถือว่าโอเคครับมันก็น่าใช้อยู่นะฮะ อ่าโอเคเลย ช่วงล่างดีนะครับช่วงล่างถือว่าโอเคเลย ไอ้คันนี้ยังอยู่นะเนี่ยนิสสันอเมร่าเนี่ย ผมเอาไว้ใช้อยู่เนี่ยขับดีมากเลยถ้าเกิดว่าใครที่ กำลังหารถอยู่เนี่ย ได้เลยเนี่ย เนี่ยใช้ได้ใช้ได้โอเค เดี๋ยวจบดีกว่าอ่ะ จบไป โอเคครับผมครับถือว่าโอเคนะผ่านฮะรถคันนี้นะฮะ ก็ คันนี้ผมจบไปเลย แต่เหลือคันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะฮะ สนใจก็ทักมานะครับแสนกว่าบาทนะครับ อ่า ราคาสิบสามห้านะฮะ อืมตัวนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ตัวนี้เห็นเจ้าของก็บอกเออเขาใส่แม็กมาให้นะ แล้วก็จะมีช่วงล่างฮะจะมีดังนิดนึง แต่ผมยังไม่ลองเลย แต่เขาบอกมาก็เลยโอเคเดี๋ยวรอก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบก็ทักมาฮะ ก็เบอร์โทรผมจะอยู่ข้างล่างนะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ